อันนี้เป็นรีวิวนะคะ แล้วก็ของที่เราสั่งมาก็คือการ์ด Access แทยงนะคะ นี่เขาก็ใส่เคสมาให้นะ ก็เราเรียกว่าบังเอิญเจอได้ไหม คือเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่ไม่ต้องรอ F ตามเวลาที่เขากำหนดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เราได้มาจากการขายแบบปกติเขาลงขายพร้อมส่งแล้วก็เรา follow ร้านเขาอยู่พอดีนะ ก็เลยทักไปนะคะมาเป็นกล่องนี้นะคะ ก็มันเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะ คือตื่นเต้นมาก มันคือเครื่องสำอางเนเจอร์นะ ก็มีเป็น glitter แบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่เป็น palette ตา ก็สีที่เราซื้อมานะคะ คือเราไม่แน่ใจเรื่องชื่อสีนะ แต่ว่าเราอะซื้อตามสีที่แจฮยอนถือ เพราะรู้สึกชอบที่สุด ก็เราซื้อมาเป็น palette นี้นะคะ และสิ่งที่เราอยากได้ไม่ใช่เครื่องสำอาง แต่คือตึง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 การ์ดนะคะ
คือจังหวะนี้ต้องมี sound แบบเสียงลงมาจากสวรรค์แล้วก็แบบแสงออร่าพุ่งออกมาอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบว่าครั้งแรกที่เราเห็นการ์ดใบนี้เราแบบ ไม่ว่าแต่อย่างไรเราต้องได้ใบนี้ ซึ่งในที่สุดตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะคือแบบรูปนี้คือดีมากเราชอบรูปนี้มาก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 จริงๆ
ก็เราไม่แน่ใจนะคะว่าของแต่ละประเทศมันเหมือนกันไหมนะคะ แต่ว่าอันนี้การ์ดนี้เราซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็เป็นตัวการ์ดนะคะ คือเราก็อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นกระดาษยังไง แต่คือมันก็ไม่ใช่สัมผัสเดียวกับการ์ดบ้านปกตินะ คือเขาบอกว่ามันเป็นโพลารอยด์ใช่ปะ แต่ว่าคือมันแค่รูปร่างรูปทรงเหมือนโพลารอยด์ทุกคน แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นกระดาษปกติอะ ก็ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ Nature กับ NCT มีเฟรมการ์ดมาให้ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ และนี่ก็คือของพวกของแต่งการ์ดที่เขาเอามาให้นะคะ ชิ้นถัดมานะคะ เป็นซองอันเดียวของในบรรดา 4 อันทั้งหมด ก็เป็นไดอารี่แทยงนะคะ ก็มันมาจากบั้ม NCT 2018 ไปดีลมาแล้วมันราคาไม่ถึง100อะทุกคน เราก็เลยแบบ mention ดูแล้วก็ทันนะคะ ก็เลยได้มาเป็นไดอารี่แทยงจากปี 2018 ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เราตื่นเต้นมากๆอีกแล้ว คือเรารอมานานมาก มากๆจริงๆ คือเกินครึ่งปีอะทุกคน ในที่สุดวันนี้น้องก็มาถึงแล้วนะคะ ก็มาแกะกัน คือเราใช้คัตเตอร์ไปเหลาสีมานะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้น้องก็มาในสภาพแบบนี้นะคะ เราสั่งไป3บั้มนะคะ ทั้งเวอร์สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มเลย แต่ว่าสีส้มอะมาถึงก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่า2อันเนี้ยคือบั้มมันพังมันเสียหาย เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เขาก็เลยสั่งมาใหม่ แล้วก็เพิ่งส่งตามมาทีหลังนะคะ มันก็เลยทำให้เรารอนานเราได้การ์ดที่เราอยากได้ไปหมดแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ซีเรียส แต่ก็เดี๋ยวจะมาแกะไปพร้อมๆกับทุกคน นี่เป็นบ้านเวอร์สีเขียวนะคะ โอ้ยช่วยด้วย ได้การ์ดแบ็คฮยอนนะคะ โอ้ยน่ารักมากค่ะใบเนี้ยน่ารักมาก โอ้น่ารักมากจริงอะทุกคน น่ารักมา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 กเลยอะ ได้การ์ดแบ็คฮยอนนะคะ แล้วก็โปสการ์ดเป็นโปสนี้ก็เป็นโปสรวม แล้วก็ การ์ดนี้ก็เป็นการ์ดรวมนะ เราต้องหา ID card อ๋อ ID card ได้พี่แทมินนะคะ โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของบั้มเขียวนะคะ ลุ้นบั้มน้ำเงินกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของแถมนะคะ เป็นบรรดาสัตว์เลี้ยงของSuperM คิดว่านะ นี่เป็นบั้มสีน้ำเงินนะคะ ที่แทยงคู่กับแทมินนะคะ Oh my god คือเราได้แต่การ์ดแบคฮยอน ซึ่งหมายความว่าเรานกแทยงทั้งหมด ยอดเยี่ยมจริงๆ ก็เป็นการ์ดแบคฮยอน ID card แบคฮยอนนะคะ มีโปสการ์ดแบคฮยอน แล้วก็มีการ์ดเซลฟี่ ที่ก็น่าจะได้การ์ดรวมอีกแล้วอะ
โอ้ยโอ้ย กรี๊ดตก
ทุกคนโอ้ยมือสั่นคือแบบโอ้ดีใจโอ้ยอยากกรี๊ดแต่แบบ พ่อแม่นอนกันหมดแล้ว คือทุกคนโอ้ยคือจะบอกว่าเราอะ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บการ์ดนี้แต่คือได้การ์ดที่มีแทยงอะคือแบบ oh my god oh my god oh my god ทุกคนทำไงดีได้การ์ดแทยงนะคะได้การ์ดแทยงเห็นไหมเห็นแทยงไหมแทยงคู่กับพี่เทมินนะคะแล้วไม่แน่ใจว่าแต่ละเวอร์ชันแต่ละแบบแต่อะไรมันมีการ์ดอะไรบ้างนะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์อเมริกานะ คือตอนแรกคือเซ็งมากที่แบบมันส่งช้าขนาดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกอัน <gasps> ได้การ์ดพี่แทมินนะคะคือเรางงมากว่าแบบการ์ดแต่ละอันมัน ยังไง คือเราไม่รู้จริงๆทุกคน ก็โอ๊ยตื่นเต้นอะพูดอะไรไม่ถูกแล้ว ทุกคนคือแบบดูความปังของการ์ด แต่คือแบบhappy มากๆ ตอนแรกเซ็งมากที่ร้านเขาส่งช้า คือเราก็เข้าใจแหละ แต่คือด้วยความที่เราอยากได้ของแล้วคือเราก็สั่งไปแพงมากจริงๆทุกคน คือตกบั้มละ1,000กว่าบาทอะเพราะว่าเราสั่งรอบ pre-order อเมริกาไปใช่ป่ะ จ่ายรอบแรกไปก็หลายบาท แล้วรอบสองอะค่าส่งภาษีอีกคือจุกมาก คือแบบซื้อบั้มได้อีกบั้มหนึ่งเลย แต่ว่าคุ้มค่าการรอคอยนะคะ การ์ดดีมากๆ การ์ดแบบแทบไม่ซ้ำเลยยกเว้นใบรวมใบนี้ที่แบบได้มาใบที่3แล้ว เก็บของแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปกันนะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งเพิ่มอีก3ชิ้นนะคะ เป็นกล่องทั้ง3อันเลยนะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะคะ อันนี้เป็นร้านที่เราซื้อมานะคะ สิ่งที่เราซื้อมาก็คือน้ำหอมที่แทยงใช้นะ เหมือนน้องอะแบบวางอยู่ในชั้นวางของของแทยงตอนที่แทยงมาไลฟ์นะ คนก็เลยบอกว่ามันคือรุ่นนี้นะคะ เราก็เลยซื้อขนาดเล็กมา เราซื้อมาประมาณ600กว่าบาท เป็นขวดแบบนี้นะคะ ขวดจริงก็จะเป็นแบบขนาดใหญ่ ถัดมาเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้เป็นการ์ดกลมแทยงนะคะ อันนี้เป็นแท็กรีวิวที่เขาเขียนมานะคะ ห่อมาแบบน่ารักมากๆเลยนะ หลายชั้นมาก นี่ก็เป็นการ์ดแทยงที่เราสั่งมานะคะ อันนี้เราก็เก็บการ์ดเฉพาะการ์ดกลมของแทยงครบจริงๆแล้ว ส่วนการ์ดปกติก็คือ พักก่อนค่ะทุกคน ไม่มีตังค์แล้ว นี่นะคะก็เป็น การ์ดพันช์ เวอร์นี้นะคะ จำชื่อเวอร์ไม่ได้ แล้วก็อันนี้มันน่าจะเป็นของแถมที่เขาให้มานะคะ นี่เป็นของแถมนะคะ ของแถมเยอะมาก คืออันนี้เราซื้อมาแบบ100กว่าบาทเองอะทุกคน มีสติกเกอร์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรูปแทยง มีรูป 23 คนนะคะ แล้วก็มี ID card นายลีแทยงอยู่ น่ารักมากเลย ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแกะอันที่เป็นการ์ดก่อนนะคะ นี่เป็น การ์ดแจฮยอนจากสร้อยคอนี้นะคะ ก็คือเราสั่งสร้อยคอมาด้วย แล้วก็จริงๆมันมีการ์ด3ใบนะที่เป็นเซต แต่ว่าเราได้มาแค่ใบเดียวนะคะ นี่ คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราเคยซื้อของแทยงไปแล้วใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอันเดียวไม่ได้ ก็เลยซื้อของแจยอนมาด้วย นี่ก็เป็นหน้าตาของสร้อยแจยอนช่วงคิกอิดนะคะ มาพร้อมกับกระดาษอันนี้